ก็ขอให้จริตนิสัยของเธอที่เป็นอยู่แต่ดั้งแต่เดิมอย่างนี้แหละ จงเป็นผู้ที่พ้นจาก โทษ ทุกข์ทั้งหลาย สิ่งที่ทำให้ใจของเธอนั้น พบความสุขได้โดยยาก ก็จงสลายตัวไปด้วยสติและกำลังปัญญาที่เธอได้เรียนรู้จดจำมาจากครูบาอาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นที่สุด ทำลายและละสิ่งที่เป็นตัว ต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายในใจของเธอได้ง่ายทุกเมื่อ ขอให้สติและกำลังปัญญาของเธอผู้ล่วงรู้ในความจริงที่หลวงพ่อท่านสอนเอาไว้จนทำให้เธอจงเกิดปัญญาญาณเป็นเครื่องรู้แจ้งเห็นจริง แทงตลอดในอำนาจใดๆก็ตามที่ทำให้จิตของเธอต้องเศร้าหมองมัวหมอง แทงตลอดในอำนาจใดๆก็ตามที่ทำให้เธอต้องเกิดความทะเยอทะยาน แล้วก็แทงให้ตลอดในอำนาจใดๆที่พาให้เธอต้องเกิดความยึดมั่นและก็หมายมั่น แล้วก็แทงให้มันตลอดในอำนาจใดๆที่จะพาให้เธอสร้างอกุศลกรรม ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงแจ่มแจ้งในใจของเธอไม่มีอะไรปิดบัง รู้ชัดเจนและแจ่มใสเยี่ยงพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่โสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผลได้โดยง่ายนับแต่บัดนี้จนกว่าเท้าของเธอ จะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ